สวัสดีค่ะ บ้านสวนของแม่แพนกลับมาทักทายกันนะคะ วันนี้จะมา บอกเรื่องราวของการเพาะหัวบอนดำสตูลนะคะ มีอยู่ตั้งแต่วันที่ 3 สิงหานะคะ สั่งหัวบอนดำสตูลจากในเพจมาก็เราก็ลืมไปเลย สั่งมาทั้งหมด7หัวแล้วเราก็ฝังไว้1เดือน 1 เดือนก็คือไม่เคยมาดูเลย แล้วก็จำไม่ได้ว่าหัวบอนไปฝังไว้ตรงไหน แต่ทีเนี้ยเนี่ยนะคะ ที่น้องเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย1เดือน ก็คือกระถางสีดำเนี่ยทั้งหมด เราซื้อกระถางมา7ใบ จำไม่ได้ว่าตัวเองฝังหัวบอนเข้าไปนะคะ แล้วเห็นมันว่างๆอยู่แล้วมีดินแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นมา ก็เลยไปซื้อสะระแหน่มาใส่อะค่ะ ผลปรากฏว่าเนี่ยนะคะ มีบอนดำสตูลโผล่มา ทุกกระถางเลยนะคะ เป็นลักษณะนี้เลยนี่ อันนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็นี่นะคะ กระถางสะระแหน่ นี่ค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งหน่อ นะคะ เป็น1 2 3 4ทั้งใบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ4แล้ว นี่ในกระถางนี้แต่ว่า เราก็คือเนี่ยค่ะ ในกระถางนี้ ปรากฏว่าเขาเน่า เพราะเราไม่ มันก็แดดส่องเนาะมันก็ร้อนแล้วก็กระถางมันก็คือแบบ ฝนตกลงมาถึงจะได้รับน้ำหัวเล็กๆนี้ก็คือคุ้ยดินมา เขาเกิดก็เลยไปล้างน้ำค่ะ เอาที่ส่วนเน่าๆออกเดี๋ยวไปแช่น้ำปูนกันเนาะ ส่วนกระถางนี่ กระถางที่6ก็มีหน่อแบบนี้โผล่มาค่ะ มีเป็นเขี้ยวออกมาก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วก็มากระถางที่7กระถางที่7นี่เพิ่งจะแงะออก ไปล้างมา ปรากฏว่าข้างในเขาดำ แล้วก็ปลูกสะระแหน่ไว้สะระแหน่ก็ตาย อันนี้เขาก็ไม่ขึ้นเราก็คิดว่า เดี๋ยวจะคุ้ยดินออกแล้วจะไปปลูกต้นไม้อย่างอื่นเนาะ แล้วแงะขึ้นมาก็เจอแบบนี้ ค่ะ มีหลายเขี้ยวเลยอันเนี้ยรากเขาก็มีละไปดึงรากเขาขาดไปสองสามเส้นนะคะรากอยู่ยาว ค่ะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในการสั่งหัวบอนมาปลูกนะคะ มีความชอบบอนค่ะ ก็เลยมาปลูกก็เลยได้มาแบบนี้เดี๋ยวพอเจอแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็ จะนำไปใส่กระถาง แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนเนาะ ให้น้องเขาโตสวยๆแล้วค่อยใส่กระถางมาสวยๆ